อ่ะครับสวัสดีครับนี่ก็มาวัดตัวหม้อแปลงนะครับที่จะไปทำ INVERTER นะครับ ถอดมาจากอ่า power amp เก่านะครับ แปลงเรามาเทียบ test สองร้อยสิบโวลต์นะครับ ตั้ง เตอร์ เอ ซี นะครับวัดนี้ ที่ลองวัดได้ห้าสิบแปดโวลต์จะลองใส่ดูว่าห้าสิบแปดโวลต์มันขับออกไหม นี่นะ ห้าสิบ ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดโวลต์นะครับ เอ ซี จะหมุนต่อที่สวนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวต่อคัด ขนานกันสองขด จะได้เพิ่มแอมป์นะครับ กดนี้มากันจับสีดำสีดำเป็น center นะครับ วัดยากหน่อย นี่นะห้าสิบเจ็ด หม้อแปลงต้องการสามสิบเก้าโวลต์นะครับแต่ลองใช้ห้าสิบเจ็ดดู ไม่แน่ใจจะออกว่ะ ต้องลอง test ดูอีกที เดี๋ยวต้องประกอบที่สวนนะครับตอนนี้วัดให้ดูก่อน โอเคครับตอนนี้ก็ มาที่สวนนะครับเอามาชุดที่เคย test แล้วนะครับ ตัวนี้จะมาลองกับตัวนี้แล้วก็มีชุด boost converter เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าต้องใช้ไหมเดี๋ยวจะลองกับ นี่ก่อน ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ก่อน ต่อ หม้อแปลงนี่ขนานกันนะครับ หม้อแปลงเข้านี่นะพยายามหางปลา test ก่อนตัวนี้ น่าจะประมาณพันวัตต์มั้งเดี๋ยวต้องลองก่อน ตัวนี้ยังไม่ได้พันยังไม่ได้อะไรนะครับเดิมๆที่ถอดมาจาก power amp เลย จะลองนี้ก่อน บอกอย่างนี้ ขอต่อแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้มาก็ประกอบแล้วนะครับ นี่นะมีปล่อยไฟ standby เขาแล้วนะครับ ไฟก็มาจากรถมอเตอร์ไซค์ นะครับ ใช้ไฟฟ้านะเดโก้นะครับเสียบไฟ บวกลบนี่นะครับ แล้วต่อผ่านคันเอาท์นะครับ เมื่อกี้ลองต่อไอ้นี่แล้วฟิวขาดนะครับ ต่อขนานตัวนี้ไม่ได้ต้องพันใหม่นะครับตัวนี้ไม่ได้ มันเป็นบวกลบอยู่ เป็น เอ ซี คนละขดอยู่ นี่นะฮะ สีน้ำตาลบวกสี ลบนะครับให้สี ฟ้าลบนะครับแปดสิบโวลต์นะครับตัวนี้ ไฟรถไฟฟ้าเหลือแปดสิบโวลต์ ตอนนี้ยังไม่ใส่บูทไม่ใส่อะไรนะครับ เปิด สวิตช์ตัวนี้นะครับ ไฟนะเสียบปลั๊กตรงนี้นะปลั๊กตรงนี้เสียบครับปรุงกับปลาตรงนี้ เอาตรงนี้นะครับ ปลั๊กตรงนี้จะหลวมหน่อย แต่ feedback ไม่ได้จะกระพริบนะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดลองใหม่เมื่อกี้สาย feedback นะครับสีเหลืองสีขาวใน feedback นะ สีแดงสีดำเป็นเป็น run นะครับเปิด ปิดนะครับ เปิดนะครับ ไฟ จะเริ่มค่อยๆขึ้นนะครับ นี่นะ สองร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับเดี๋ยวจะลองต่อโหลดดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบกระติกน้ำร้อนนะจำวัดไม่ได้นะ อีโมเฟกนี่นะ ไม่น้อยให้กัน ลองดูก่อนนะครับตัดไม่เลย ตัดนะ จุดสามแอมป์นะเมื่อกี้ ตัด feedback หรือว่าโหลด จ่ายได้อยู่แต่ว่าแอมไม่ได้นะ หม้อแปลงมันต้องพันใหม่ เดี๋ยวดูแอมกัน ทำอยู่กี่แอมนะตอนนี้ ลองแค่กระติกน้ำนะ สี่ห้าหกโอ้โห ห้าหกแอมป์อยู่เหมือนกันนะ ติกน้ำร้อนนี่นะ standby หนึ่งแอมป์นะครับ feedback มันหลวมเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ สาย feedback มันหลวม โอเคครับลองแล้วก็ตัดอยู่ดีนะครับ ลองจ้ำตรงนี้ตรงแล้วก็ยังตัดอยู่ โอเคมีปัญหาที่หม้อแปลงนะต้องพันหม้อแปลงใหม่ แอมไม่พอ โวลต์มันสูงด้วยนะครับนี่เป็นการ test ตอนนี้โวลต์อะไรจ่ายหมด จะมองว่าแอมเกิน นี่นะถ้าไม่ต่อโหลดก็ไม่เป็นไร สองร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับ ถ้าต่อโหลดก็จะเป็นว่า จ่ายแอมไม่พอ ก็คงต้องแกะพัน กดอ่า primary ฝั่งนี้นะฮะที่เป็นฝั่ง ห้าสิบเจ็ดโวลต์เนาะห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดโวลต์ให้มันเหลือสามสิบเก้าโวลต์ให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคำนวณลวดเราตอนนี้มันห้าสิบเจ็ด เราต้องออกเท่าไหร่นะครับ หรือ E นี่ดู ไอ E ดูนะครับแล้วก็ใช้ลวดเดิมเราพัน โอกาสแอมนี้มากขึ้นนะครับ โอเคครับทดลองนะครับเผื่อได้ก็นั่น หรือว่าจะลองบูตไฟขึ้น ก็มันไม่ได้ดีโคดแอมแอมมันไม่ได้นะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะมาพัน ขดลวดใหม่ก่อนนะครับจะไม่แกะพันใหม่กัน เพราะว่าเตรียมนี่มาอยู่ น้ำยาวานิชอะไรมาอยู่นะครับเนี่ย เตรียมที่จะพันใหม่ เชือกลวดเลือด เชือกเชือกอะไรเตรียมมาอยู่ พันใหม่เข้าไว้ที